สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพามาชมพื้นที่สำหรับปลูกหญ้าให้วัวนะคะ นี่น้องเขยเขาเตรียมนะคะ เตรียมแปลงไว้แล้วก็ปลูกไว้แล้วนะคะ นี่คือภาพสภาพที่เพิ่งจะปลูกนะคะ ได้ประมาณ 3 วันนะคะคุณผู้ชมค่ะไถพรวนแล้วก็เอาเบี้ยเนาะเอาต้นกล้านะคะ มาปลูกนะคะ ตรงนี้แล้วก็ด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็จะถ้าเกิดไม่มีน้ำนะคะ ก็จะเอาน้ำตรงนี้นะคะ ดูดมาใส่นะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะคุณผู้ชมมันก็จะ มีฝนตกนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลมากนะคะ คือเขาเวลาเขาปลูกแล้ว เวลาเขาเกิดงามแล้วก็จะตัดนะคะ ตัดแล้วก็มันจะเกิดขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะคะค่ะ ก็จะต้องคอยรดน้ำนะคะ แต่ว่าน้ำตรงนี้ก็อยู่ได้ทั้งปีนะคะ นู่นวัวของพวกเราค่ะ ค่ะก็มีพื้นที่ไม่เยอะค่ะคุณผู้ชมวัวก็มีไม่กี่ตัวหรอกก็ประมาณ เท่าไหร่5-6 ตัวมั้ง นะคะ น้องเขยก็เป็นคนเลี้ยงนะคะ นี่บ้านยายค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะนะคะคอกวัวก็อยู่ในนู้น เนี่ยกำลังกินหญ้ากัน วิถีชีวิตของคนอีสานค่ะคุณผู้ชม <laughs> พอมีพอกินไม่ร่ำไม่รวย <laughs> พาเมืองหน้าพาเมืองใหญ่ที่ปลูกหญ้าเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันงามแล้วนะคือเขาไปซื้อมาปลูกนะคะ เนี่ยซื้อมาปลูกซื้อเอาเป็นต้นกล้าของมันเนาะค่ะเนาะ ค่ะแล้วก็จะลองปลูกดูว่ามันจะมีผล งามแค่ไหนนะคะแล้วก็อุ้ยวัวนั่น วัวเห็นเรานึกว่าจะเอาหญ้าไปเขา ค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้หนองปลาค่ะ ก็มี จับปลานะคะ ปลามีตลอดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ พา เมืองสถานที่เลี้ยงงัวคุณผู้ชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะคะ
มันก็เป็นพันธุ์หญ้า นี่นำไปปลูกต้องมีอายุ 1 เดือนขึ้นไปครับเพิ่นว่า ให้สิไปปลูกติดง่ายครับ นะครับบริเวณนี้คือเป็น หญ้าที่นำไปทำพันธุ์ครับ ย้อนแสงเล็กน้อยครับ นี่คือวิธีการปลูกหญ้าแพงโกลาของมือใหม่ครับ หัดปลูกใหม่ ตอนนี้เขากำลังหว่านท่อนพันธุ์อยู่นะครับ หว่านท่อนพันธุ์ สูบน้ำไปนำ หว่านท่อนพันธุ์ไปนำเลยครับ อีกสักครู่เขาก็สิใส่ท่อ PVC กลิ้ง กดให้เขาลงไปในขี้ตมครับ เขาหมักดินจักหน่อย น้ำในบ่อเขาเนี่ยก็หลายพอสมควรนะครับ ก็สิได้หดหญ้าในช่วงหน้าแล้งอยู่ดิ หลังจากที่เขาหว่านท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วานนี้ก็บ่เสร็จเพราะว่าฝนตกก่อน เช้านี้ก็เลยมาย้ายต่อ วันนี้ผมก็สิทำการเอาคาดมากดลงให้เขาติดกับขี้ดินกับขี้ตมจักหน่อยครับ เพราะว่าผมบ่มีรถไถเดินตาม ผมต้องใช้คาดเหล็กที่เป็นของรถไถนะครับ มาลากลองเบิ่งครับ บ่รู้ว่าสิไหวบ่ เดี๋ยวทดลองเบิ่งครับ มาติดตามนำกัน แต่ว่าอาจสิบ่ได้ถ่ายตอนลากให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าบ่มีตากล้องครับ แปลงทดลองปลูกหญ้าแพงโกล่าก็มีอยู่ประมาณสองแปลงน้อยๆครับ รวมๆกันอยู่ประมาณ 2 งาน 2 งานเศษๆครับ หนาบ่ครับพี่น้อง ถือว่าหนาบ่ ผมว่าพอดีแหละ นี่ครับ ได้ท่อนพันธุ์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สิเป็นการหาแนวมากดลงใส่ดินจักหน่อยครับ ที่แรกว่าสิใส่รถไถเดินตามนะครับ ไปหาบอกไผก็บ่มีครับ เจ้าของบ่มีรถไถ ก็เลยสิไปยืมคาดเพิ่นมาลองเบิ่งครับ บ่รู้ว่าสิลากไหวบ่ มาลุ้นนำกันครับ ถ้าลากไหวก็เดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กับการปลูกหญ้า ตอนแรกก็ว่าสิว่าใส่รถย่ำนะครับ อันนี้ก็เลยเอารถไถเดินตามมาย่ำครับ เพราะว่าเอาคาดมาคาดแล้วมันบ่ลงครับ เลยเอารถไถเดินตามมาย่ำ แต่ตอนนั้นบ่ได้ถ่าย เพราะว่าฝนตกครับ ครับ ติดตามนำกันคลิปต่อไปครับ มาลุ้นนำกันว่าสิเกิดบ่ครับ อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์จั่งมาเบิ่งนำกันต่อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ